นิพพาน อยู่ไหน พินิจคิดได้ ใน ใจตน นิพพานพระใน ขมลสตินิรมนพุทธเลิศคนหลุดพ้นสุขสี พระเจ้า อยู่ไหน พระท่านอยู่ได้ ใน ฤดี นิพพานพระในใจนี้แม้นจิตโสภีนิพพานพระมีจิตนี้ผ่องใส ตามกิเลสสิ้นอาทร ดับโกรธดับเดือดร้อน สิ้นแล้วลิไทย ดวงจิต เห็นดวงแก้วใส ละวัน วิไล หัวใจสุขรื่นรม ตัวเรา ไม่มี ของเราไม่มี ทั้งที่นิยม อวิชชา ไม่น่าชมพระธรรมคำคมพระนิพพานชมปังห่วงวิญญาณ อยู่หรือตายแค่ใจเรา ไม่มีทุกข์เศร้า เน่าในนิพพาน จิตนั้น นิรันดร์สุขสันต์มีสุขทุกการนิพพานกับพระของใจคน นิพพาน อยู่ไหน พิดดูรู้ได้ อยู่ใน ใจตน พุทธ พระในกามล อรหัตตผลได้เป็นยอดคนหลุดพ้นไม่เกิดเอ่ย